กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา
Peekaboo, peekaboo,
ดอชฎาสวมพันธ์ ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามาลอง ทอนางบุญโทหน้าขาว
peekaboo, peekaboo.
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง ดอเด็กตั้งนิมนต์ ตอเต่าหลังตูม ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนคูกตาโต